สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนถามมื้อนี้ แม่อสมว่าสิลงทงเสียเด้ ลงทงไปอัน ยกสะดุ้งเมือง ปลาอยู่หนองมันสิมีบ่ เนาะ
ใส่รถอ่ะ
นี่เด้ รถหลาน
<laughs>
ครับ
เอาเปิดได้เลยไปนี่
ไปได้บ่มึงว่าบัด
ได้ พาดเออพาดนั่น จับไว้เอา <laughs> ยานพาหนะ <laughs> รถไปทุ่งไง แน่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 
ไปเด้อ เดี๋ยวบอกเด้อ
เดี๋ยวไปก่อน ไป ลงไฮ่ลงนาพี่น้อง หาปลายกสะดุ้ง วันนี้ยังไม่ค่อยได้เตรียมของ จะสิห่อข้าวต้มมื้ออื่นพุ่นล่ะครับ ที่นี่ก็ดี หาปูหาปลาก่อนลงท่งลงทา บรรยากาศข้างทางข้างถนน <laughs> มันยังค่อยสิเลี้ยวเขาแต่ป่า รถก็ได้รถลานครับพี่น้อง ก็สิไปออกไปท่งประมาณบ่าย 2บ่าย 3บ่าย 3อะครับ ก็สิน่าจะลงคลิปประมาณ4 โมงเย็น พ้อกันเด้อพี่น้องอยู่ทุ่ง รถดับ <laughs> อ่ะไปกันต่อพี่น้อง นี่บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ทางเขา นี่ บรรยากาศข้างทาง
ขับยากให้ บ่เคยขับ
<laughs> บ้านกระดับแล้วรอบนึง <laughs> บรรยากาศเจ้ากำลังเตรียมให้เตรียมนาลงยามที่ ว่า พี่น้องทีมสมเด็จ101อ่ะพี่น้อง อันนี้ก็มันก็คนติดตาม20,000ก็อีกประมาณ บ่ถึง90คนนะครับคนติดตามจะครบ20,000กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเอ้ยให้คนติดตามครบ20,000 Subscribe แล้วก็ลงทงลงทา หาอยู่หากิน นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตคนอีสาน บ้านๆออกหาปูหาปลากิน ป๊าด บ่ได้ไกลเลย โอ้ควันรถ ร้านขายปิ้งไก่ นี่เลี้ยวลง ไร่นาส่วนผสม
พักก่อน พี่น้องมาฮอดทงแม่อสมแล้วโอ้ย เหงาหน้าลมคักลมแน่ สิพามาเมืองว่าการลงยากีดเฮ็ดจั่งใดที่ว่าอีแม่เลาสิมาหดยากีด นั่นคือต้นยากีดค่ะต้นน้อย
ต้นน้อยๆ
นี่เบี้ยยากีดเขาเอิ้นต้องหดยามมื้อเช้า ต้นยากีด ลูกสาวฉันผู้ใดลูกสาวฉันทองแดง
ตัวน้อยๆ
ต้นยากีด แล้วก็เอาไปลงนี่งานหน้าเขาไถไว้นี่ เนียนหมดเลย เอาไปลง พูนพ่อใหญ่อุดสาป่าไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งพญาอุตสาป่า
ไปเฮาสิพาไปเบิ่งสิพาไปพ่อใหญ่อุดสาป่านั่นน้องเขาสิมายกสะดุ้งคือน้องนี่ นั่นงัวน้องทองแดงที่แม่อสมซื้อเดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวก่อน ทองแดง โอ้ดอกยืนเฮ็ดเองเคงทุกว่า ทองแดงกับหมู่เพิ่น สมาชิก พูนพ่อใหญ่อุดสาป่าทวนอยู่แต่ว่าบ่ทันได้แล้วง่ายดอก คิดว่า
มันสูบใส่ไห้ได้ตัวนี้
นี่ยากีดงานนั่นลงแล้วนะงานนั่น คือเอาเบี้ยมันไปเหน็บเขาสิเฮ็ดเป็นคองยาวๆ ไปเบิ่งบ่
ไป
งานสิยกสะดุ้งก่อน
ไปเบิ่งก่อนเขาไม่ยก
ไป เขาคือบ่ยกสะดุ้งก่อนเขาจังขี่พุ่นอ้อมไปพุ่นเลยนะครับ
นอนเลยสิ
เออ แล้วมายกเมืองสะดุ้งก่อน สะดุ้งก็แก่มาแต่บ้านแพงพุ่นเด้พี่น้อง นี่ก็น้ำเต็มหนอง พอแล้ว
สบู่เก่าเพิ่นน่ะ
เอา ผิดจะได้หนู
ผิดจั่งใด
ผิดตัวเนาะอันแล้วมันอยู่เทิงหัน
<laughs>
เออ
เว้ยมัน ใกล้กันซื่อๆว่าหั่น เอ้าบาทแรก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่ม ย้อนแสงบ่
บ่ บ่ปานใด
โอ้ยยังอ่ะ ยังว่าคือบุ่มบุ่มโลด
ปลาเขา ยกเบิ่ง ปลา
เอาบ่ล่ะปลานี่
เอาบ่ ตัวใหญ่เด้อล่ะ ปิ้งกับตำบักหุ่ง
เดี๋ยวครูมาใส่สาม
บาทสอง
โอ้สังมัน นี่น้ำห้องเลย มาที่สองบัดนี้
บาทที่สอง
เมื่ออันหลุด
นั่นรุด
ยกเลยบ่
ยกรถ รถแล้ว
ปิดทิม
ไปนิดหน่อย
โอ้ย มันเปลี่ยนผู้ปีเนาะ
ตัวใหญ่เด้อบ่หั่น
น้องแมวสมอมีความแดง
น้ำ
เขาอยู่บ่น้อตัวนี้
มันสิวนมาคือเก่าล่ะ ตัวเก่าว่าหั่น
อู้ เป็นหนักๆ อู้หู
อู้หู ขึ้นนะ อู้
ปลานิล เอา
ปลานิล ตัวขาวเลยตัวนี้
ปิ้งเนาะ
ปิ้ง เฮ้ย ทอดทันดอก ป๊าด คือสิไข่เต็มโข่งเนาะ อยู่ข้างบนก็ออก
ถ้าพุ่นกับซาป่า
เนี่ย อ่ะ
เดี๋ยว
สาม
เอาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ เดี๋ยวพ้อคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพ้อ EP 2 ในการยกสะดุ้ง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ